สวัสดีครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยครับคุณมิว
สวัสดีครับ ชื่อน้องมิวนะครับ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ชื่อจริงชื่อปัญจพลเพชรเกษม
อ๋อ
อาชีพเป็นพิธีกรและนักมายากลครับ
อ๋อ
ครับ
อาชีพคุณเหมาะกับการมาเจอกันมากเลยเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
ใช่ครับ
เป็น
ออกอีเวนต์เจอกันในอีเวนต์เหรอ
ใช่ค่ะ ก็คือเราก็ได้มีแบบว่าโอกาสแบบมาเจอกันตามพวกงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือรู้จักกันบ้างอยู่แล้ว คุยกันมาเรื่อยๆ จนมาคบกัน พอคบปุ๊บ ตอนแรกก็ดี ดี ดี แต่เราก็รู้ว่าเขาอะไม่หยุดหรอก
ไม่เอาอยากฟังตอนมันชั่วเลยอ่ะ
เออ
เออ ไปข้าง
ตอนชั่วเลยก็มี
เออเออ
คือเราก็เหมือนผู้หญิงอะเนาะ มันมีเซนส์ว่าเรามีความรู้สึกว่า
ค่ะ
เฮ้ยเขาแปลกๆไปอะไรอย่างเงี้ย
เจ้าชู้
เออ
เรารู้สึกแล้วว่าต้องเป็นคนนี้แน่ๆเลย เป็นคนที่
อีนั่นมันเป็นใคร
ค่ะ ก็เป็นคนแบบในวงการแบบเนี้ยเขาไปทำงานด้วยกัน
อ้าย
เออซึ่งเขาก็รู้ว่าแบบเราเป็นแฟนกันอะไรประมาณเนี้
น้อย รู้
อ๋
ยใช่
ก็รู้อยู่แล้วมัน
ใช่
อ
กล้ามาก
ค่ะ
เออ
แล้ว
เดี๋ยว นี่หลอกกูมาฆ่าวะ
<laughs> จนเราไป
จับได้
จับได้ ใช่ จับได้แบบจังๆเลย เขากำลังจะไปดูหนังกันที่เมเจอร์
อุ้
อ่า
อุ้ย
ใช
ย
มันไปดูกันเรื่องอะไรเรื่องอะไรวันนั้น
่ อ่า
Mission Impossible
<laughs> คือ
ตาย mission ไม่ complete เลย
คือเราเห็นเนี่ยเขาเดินบันไดเลื่อนขึ้นไปแล้วก็เดินตามแล้วก็ดูแล้วก็ไปรอให้เขาดูว่าเออเดินขึ้นกันไปคู่กันนะแล้วก็ไป
ครับ
อ่า
ยืนดูข้างหลังว่าเออเขาจะดูหนังเรื่องอะไร ตอนแรกก็กะว่าอ่ะให้เลือกก่อนเดี๋ยวเลือกเข้าไปก่อนเดี๋ยวไปเลือกที่นั่งข้างๆ
เออ
แล้วไม่ได้เอะใจเลยเหรอ
จะเข้าไปดูด้วย ไม่ตอนแรกกะนะกะว่าจะไปแบบนั่งดูข้างๆอ่ะ
เออ เขาเดินตามไอ้นี่ก็ไม่รู้เรื่อง
เออ
ไม่รู้เรื่อง
เขาไม่ได้โง่นะเขาอะ
เออ
เออ
<laughs> แต่
แล้วในที่สุดแล้วเป็นยังไง
แต่พอเสร็จก็เออไม่ก็คือเขายืนเลือกกันสักพักก็เดินเข้าไปถามว่าจะดูเรื่องอะไรกันเหรอคะเขาหันมาเขาก็แบบเหมือนตกใจกันอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
ไว้ใจแล้ว
ใช่
อารมณ์ตอนนั้นเป็นยังไงอยู่ดีโผล่ขึ้นมา
ฮะ
เออ
ก็นั่นแหละครับ ก็มอบตัว
<laughs> อ่ะ
อ๋อ
เออ
ใช่แต่เราก็แบบ
ก็บอกว่าออมพี่ขอโทษ ผมขอโอกาสเขา เขาให้โอกาสผม แล้วผมก็เริ่มป่วยเป็นเบาหวานอยู่แล้วเป็นกรรมพันธุ์จากน้ำหนัก เจ็ดสิบห้า มันลดลงเหลือ หกสิบ ผอมจนผมขึ้นเวทีไม่ไหวอะครับ จนต้องแอดมิด แล้ววันหนึ่งเนี่ย ผมตื่นขึ้นมาผมมองไม่เห็นเลย
โอ้
ตาบอดเลยครับ เบาหวานขึ้นตา
แล้วคุณผ่านมันมายังไง
ผมร้องไห้จนแบบผมทำลายข้าวของนะครับ บ้าไปเลย แล้วก็ไปหาหมอ หมอบอกว่าอีกเจ็ดเดือนจะผ่าตัด
ฮะ
โห
ต้องทิ้งตาคุณอยู่อย่างเงี้ยเจ็ดเดือนที่มองไม่เห็นเหรอ
ใช่
ก็มองไม่เห็นใช่ค่ะแล้วก็ต้องดูแลเขา
มองไม่เห็นเลย เขาคนเดียวที่อยู่ข้างผม เขาไม่ทิ้งผมอ่ะ
อืม
ผมเป็นขนาดนี้แล้วก็ผมผมชั่วได้ขนาดนี้แล้วอ่ะ
เออ เออ
เขาเนี่ยดูแลผมทุกอย่าง หัวจดเท้าเลย คือขอบคุณจริงๆที่ยังอยู่ข้างๆกันแล้วสัญญาว่า จะไม่ไปนอกลู่นอกทางแต่ว่าก็ยังไปเที่ยวเราอยู่ ก็ผมต้องขอตรงๆเลยครับว่าขอ
ทำไมทำไมมันหยุดไม่ได้มันเพราะอะไร
ก็อาชีพผมผมต้องทำงาน
อ๋อต้องทำงานต้อง
อ๋อ
ครับเวลาผม
ก็คือขอทำงานก็คือเจตนาแหละว่า
ครับผม ใช่ครับ
จะซื่อสัตย์
เอาอุทาหรณ์ในชีวิตของคุณนะฮะมีอะไรจะบอกกับคุณสแตมและคุณทอม
ไม่ต้องบอกเขาเขาดูแลคุณเล่นมายากลอะไรอ่ะที่ที่มันเกี่ยวอะไรกับลูกเต๋าที่ที่เราที่เรามาโชว์วันนี้
ไม่ต้องบอกเขาไม่ต้องยุ่งกับเขา
อ่ะได้เดี๋ยวผมโชว์เลยดีกว่าครับ
โอเคอ่
โชว์เลยมาเลยฮะอุป
ได้ครับ
าดูขอดูหน่อย
กรณ์มา
ขออุปกรณ์หน่อยครับ โอเคนะครับผมจะเริ่มเล่นมายากลให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นซองคำทำนาย ในนี้มีคำทำนายอยู่
อืม
รบกวนน้องสองปันนะครับ
อืม
ปันไม่มีใครแก้เลย
ปันปัน ปันปัน
ปันปัน
โอเค
เอามือแตะไว้ตลอดเวลานะครับอย่าให้ใครหยิบออกมานะครับ
จริงๆแล้วหนูปันเดียว
ปันเดียวเอาแล้ว
โอเคครับ
<laughs> น้องหนึ่งปัน
คราวนี้ผมมีลูกเต๋าอยู่
อืม
ผมจะหันหน้าไปทางนู้น
โอเค
แล้วให้พี่ต้นหอมทำตามที่ผมบอกนะครับ
โอเคได้ค่ะ
พร้อมนะครับอันดับแรกนะครับพี่ต้นหอมหยิบลูกเต๋าสีอะไรก็ได้ครับหนึ่งลูกครับขึ้นมาครับ หยิบยังครับ
หยิบแล้วค่ะ
เขย่าเลยครับ
หยุดยังคะ
แล้วแต่เลยครับ
หยุดค่ะ
ใส่ไว้ในแก้วครับพี่ ใส่ไว้ในแก้วแล้วคว่ำแก้วเลยครับ ปิดแล้วนะครับ
ค่ะ
ฮะ
หยิบอีกลูกหนึ่งขึ้นมาครับ
หยิบแล้วค่ะ
ส่งให้พี่นุ้ยครับ พี่นุ้ยใส่กระเป๋าไว้เลยครับ
ซ้ายหรือขวาฮะ
แล้วแต่เลยครับเอาที่พี่สบายใจครับ
ฮะ
กระเป๋าถือหรือกระเป๋ากางเกงคะ
เป๋าก็แล้วแต่ครับ
ใส่แล้วค่ะ
อีกลูกหนึ่งพี่ต้นหอมหยิบขึ้นมาครับ
ค่ะ
กำเอาไว้ครับ
กำแล้วค่ะ
เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ผมจะหันกลับไปแล้วนะครับ
เชิญค่ะ
ฮะ
รบกวนน้องปันหยิบซองขึ้นมาครับ หยิบคำทำนายออกมาเลยครับ หยอกหยอกหยอกผมชอบมากแต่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 
ไม่ต้องไม่ต้องเต้น
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
อ่านเลยครับ
เขา
อ่านได้เลยครับ
อะไรอ่ะ โอ้
ลูกเต๋าสีแดงอยู่ในกระเป๋า ลูกเต๋าสีน้ำเงินอยู่ในกำมือ ลูกเต๋าสีขาวอยู่ในแก้ว
และในแก้วลูกเต๋าสีขาวเบอร์หนึ่งครับ โทษนะครับ
เปิด
ถ้าใช่
เฮ้ย นี่ไงอยู่ในกระเป๋าสีแดง โดยที่พี่พี่เป็นคนหยิบเองอะ
บังเอิญเหรอ
แม่ปรบมือหน่อยครับ
ทำได้ไงอะ
คุณเซอร์ไพรส์อ่ะอ๋ออ่ะคบกันมาห้าปีแล้วอยากให้ก่อนจากกันโชว์หวานกันหน่อย
เออโชว์หวานหน่อย
อ่ะ
กราบเท้า
ไม่ต้อง
เฮ้ย อ่ะหนึ่งสองสาม โอ้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณจ้า
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.